40 แรงคูโบต้า 399,000 บาทครับพี่น้อง ครับผมมีกาดสวยๆอย่างนี้เลยครับ ใบมีดด้านหน้าเก็บสีเก็บสนิมเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆงามๆอย่างนี้เลยเช็คจุดรั่วซึมทุกจุดให้เรียบร้อย 399,000 บาทครับพี่น้องตรงนี้ต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับผม ลูกค้าประวัติดีสามารถดาวได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ 399,000 บาท ติดต่อกับชาบ้านดอนนะครับผมระบบทุกอย่างเราเคลียร์ให้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟส่องสว่าง ชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่ครับพี่น้อง 3,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองเบาๆ สบายๆตอนนี้ครับเห็นกันจะๆนะครับจะๆดู นะครับ ปัดก่อนโอเคครับผมมานี่ครับ 3,555 นะครับพี่น้องครับผม 3,555 ตัวนี้สวยๆงามๆครับ
ไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยกันครับ
ฟังเสียงเครื่องด้วยกันนะครับผม ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยกันนะครับ ครับ สตาร์ทบึมบึมบึม